หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาค่ะ พร้อมนำเสนอข่าวกันแล้วในช่วงแรกของเรานะคะ หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้
ค่ะ
นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี
จากประเทศเกาหลี
ก็อย่างที่บอกนะคะ เมืองไทยแดดแรงนะคุณหมอคะ
ค่ะ จริ
มันอาจจะทำให้ผิวหน้าเราหมองคล้ำไม่กระจ่างใส
ง อืม
แต่เราเนี่ยฟื้นฟูเขากลับมาได้ด้วยตัวช่วยดีๆอย่างออวิเต้อ่ะมาก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันจากที่เราจะคุยเรื่องครีมกันแดดเราต้องคุยเรื่องนี้ก่อนคุณหมอคะค่ะหน้าร้อนแดดแรงฟ้าแจ่มๆน้ำทะเลสวยๆก็
ค่ะ คนก็ชอบไปดำน้ำอืมค่ะ
นั่นเลยคำนั้นเลยค่ะคุณหมอคะเป็นเรื่องราวข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะจากนักดำน้ำรายหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ชายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ไปดำน้ำกับก๊วนเขาตอนดำลงไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะคุณหมอแต่ว่าตอนจังหวะที่ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเขาลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแต่ว่าไม่ได้ว่ายแล้ว
ไม่ขยับเลย อ่า
ถูกต้องสรุปเพื่อนก็เข้าไปช่วยคุณหมอคะผลปรากฏว่าเขาเสียชีวิตแล้วถามเพื่อนๆที่เป็นก๊วนดำน้ำด้วยกันบอกว่าเนี่ยก็มาดำน้ำบ่อยนะแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ดำน้ำเก่งไม่ใช่มือใหม่
โอเค อืมอืม อืม อืม เก่ง ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยวันนี้ครั้งนี้ที่ดำไปลึกสุดที่ดำในทริปเนี้ยเกือบเกือบแปดสิบเมตรใช้เวลาดำประมาณยี่สิบห้า
อืม อืม โอ้ลึกมาก
นาทีนะคะแต่ว่าช่วงที่ลอยขึ้นมาเนี่ยคือในทางการแพทย์เนี่ยเขาสรุปการเสียชีวิตของนักดำน้ำคนนี้คือมีอาการน้ำหนีบ
ค่ะ อืม อืม
น้ำหนีบคืออะไรอาการเป็นแบบไหนแล้วทำไมมันถึงทำให้เสียชีวิตได้คะคุณหมอคะ
จริงๆต้องบอกว่าภาวะน้ำหนีบมันไม่คุ้นหูเราเลยอะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแวดวงนักดำน้ำหรือชาวประมงนะทุกคนก็จะรู้จักแล้วก็รู้ว่าภาวะหรือโรคน้ำหนีบเนี่ยเป็นภาวะที่สามารถจะส่งอันตรายได้ถึงชีวิต
อื ม ค่ะ อื
อืมนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราดำน้ำไปลึกๆมากๆอย่างในข่าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลังการดำน้ำลึกเวลาที่ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังก็คือต้องค่อยๆลดความกดดัน
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะเวลาเวลาที่เราขึ้นมาที่พื้นผิวน้ำช้าๆถ้าเกิดขึ้นมาเร็วก็จะเกิดภาวะนี้คือมันจะเกิดมีภาวะที่มันมีฟองอากาศจะเข้าไปอยู่ในหลอดเลือดเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อ
ค่ะ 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 อืม อื
หรือเข้าไปอยู่ในไขสันหลังหรือเข้าไปอยู่ในสมอง
ม ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการต่างๆกันสามารถจะมีอาการสลบได้หรือสามารถจะมีอาการเสียชีวิตหยุดหายใจได้มันขึ้นอยู่กับว่าตัวฟองอากาศเนี่ยมันไปปุดอยู่ที่ไหนนะ
อื ม
อาการก็จะมีตั้งแต่ ประเภทที่แบบเริ่มภายในหนึ่งชั่วโมงเกิดขึ้นหลังจากที่เราขึ้นจากน้ำแล้ว
ค่ะ อ๋อ
คืออาการไม่มาก
ไม่มาก
อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อย
ค่ะ
อ่อนเพลียกว่าปกติ บางทีก็อาจจะมีอาการปวดตามกล้ามเนื้อต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าตัวฟองอากาศเนี่ยมันไปผุดอยู่บริเวณเนื้อเยื่อรอบๆข้อ
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดตรงบริเวณนั้น ก็อาจจะเกิดมีภาวะเนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยมีอาการบอบช้ำหรือฉีกขาด
อืม
นะคะแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าวูบวาบหรือมีความรู้สึกชา หรืออาจจะมีอาการมึนงงได้ อันนี้คือแบบที่เป็นไม่เยอะแต่ถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งพวกนี้แบบอาการรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือฟองอากาศเนี่ยไปอยู่ในบริเวณอวัยวะที่สำคัญ เช่นไปอยู่ที่ไขสันหลัง
อืม ค่ะ
หรือไปอยู่บริเวณเส้นเลือดในสมองอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
หรือเส้นเลือดส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วไปเกิดการอุดตันของเส้นเลือด
ค่ะ
คนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องของอัมพาต
โอ้
ไข้อาจจะมีอาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ กล้ามเนื้อกระตุกนะคะแล้วก็อาจจะมีทำให้หมดสติก็ได้
ค่ะ
แล้วก็
อืม เสียชีวิตได
อย่างนี้ได้เลยเสียชีวิตได้เลยอืม
้ โอ้โฮ แบบนี้น่ากลัวมากๆ
ใช
ซึ่งจ่ริงๆเนี่ยนักดำน้ำทุกคนเขาจะต้องมีข้อควรระวังนี้ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดใช่ไหมคะคุณหมอ
ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด
อื
แล้วก็ที่สำคัญคือสมมุติว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำ
ม ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องทำวันเตรียมตัวก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
แล้วก็ไม่ดื่มอืม
ห้ามดื่มสุรา
ห้ามดื่ม
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ย ดูแลสุขภาพควบคุมน้ำหนักอย่าให้อ้วน
เพราะอันนี้คือปัจจัยเสี่ยง
อันนี้คือทำให้มันมีปัจจัยเสี่ยงมากยิ่งขึ้นอืม
อ๋อก็คือคนอ้วน คนพักผ่อนไม่เพียงพอ คนที่ดื่มสุรา
ใช่ใช่ ใช่อืม
ซึ่งจริงๆคุณผู้ชมค่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยแล้วอย่างในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยมีนักดำน้ำที่เป็นชั้นครูชั้นเซียนเสียชีวิตมาเยอะมากแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
เพราะว่าด้วยลักษณะทางธรรมชาติของทะเลที่เนี่ยเขาบอกว่ามันลึก่แล้วมันเป็นโพรงเข้าไป
อืมอืม ใช ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นเราจะไปดำน้ำที่ไหนต้องศึกษาสถานที่ให้ดี
่ อืม จริงๆค่ะ
อ่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตคนนี้
อืม
แล้วก็ให้ทุกคนได้เป็นอุทาหรณ์แหม่เรื่องหน้าร้อนข่าวแรกก็ร้อนแล้วนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าอันนี้เหมาะมากๆเลยวันนี้คุณหมอจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของครีมกันแดด
ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ